สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช เป็นแนวทางนะครับของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง ห้ามเล่นการพนัน ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สูตรนี้นะครับผมก็วางให้ดูแล้วนะครับ เดินทางมา ยี่สิบเจ็ด วัน ไม่หลุดเลยนะครับผม ทั้งตัวรูดและตัวเจาะนะครับผม ก็ยินยินดีด้วยนะครับผม นะครับ ขอให้เข้าทุกวันนะครับผม เข้าเยอะๆทุกวันนะครับผม เราก็มาดูผลครับว่าตัวรูดที่วางไว้นะครับ มาดูผลตัวรูดก่อน ตัวรูดวางไว้ก็มี แปด เก้า ศูนย์ มีตัวใดเข้าไม่เข้านะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ แปด ครับผม แปด ตัวรูดนะครับผม ไม่เข้านะครับ แปด ไม่มีนะครับ ไม่มานะครับผม เก้า ครับผม เก้า ก็มาที่ฮานอยพิเศษนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เก้า มาสองครั้งนะครับผม ศูนย์ ครับผม ศูนย์ มาเฉพาะกิจ มากาชาด มาปกติ มา วี พี เกือบครบห้าหน่อยนะครับผม มาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ เฉพาะตัวรูดนะครับผมเข้าไปนะครับ หกครั้งนะครับผม ยินดีด้วยครับผม เอฟ ซี นะครับผม ตัวป้องกันตัวก็คือตัวรูดนะครับผม ป้องกันความเสี่ยง ที่นี่มาดู สิบห้า คู่เจาะนะครับผม ซึ่ง สิบห้า คู่เจาะนี้นะครับผม เลขราชทำไว้ให้ดูวางไว้ให้ดูนี้สามารถนำไปใช้งานนะครับผม กับ หุ้นรอบโลกนะครับ ทุกหุ้นนะครับผม ตั้งแต่เช้ายันดึก นะครับ โดยใช้นะครับ สิบห้า คู่นี้นะครับผม นำไปใช้งานนะครับ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำอื่นท่านอื่นที่ท่านให้นะครับผม หุ้นเฉพาะนะครับ ว่ามีตัวเหล่านี้ของเลขราชบ้างไหม ถ้ามีก็เพิ่มความมั่นใจขึ้น เรื่องวิธีการใช้งานนั้นเลขราชจะไม่อธิบายนะครับผม เพราะว่านะครับมันความเป็นความละเอียดอ่อนของแต่ละคนนะครับผม เอาเป็นว่าเช็คดูว่า สิบห้า คู่นี้นะครับผม แต่ละวันนะครับที่วางไว้นะครับ เช็คดูแต่ละหุ้นแต่ละวันเพื่อทำสถิติว่า เข้าจริงไหมนะครับผม แต่เลขราชให้ความสนใจมาที่ห้าฮานอยนี้ เนื่องจากว่าผลของห้าฮานอยนี้เป็นช่วงเวลาเย็นนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เลขราชว่างพอดีนะครับ จึงได้ทำสถิติให้ดูนะ ตรงนี้คือทำสถิติไว้ทุกวันนะครับผมนะครับ ว่าผลเข้าไม่เข้า เราก็มาดูครับว่า สิบห้า คู่เจาะนี้เข้ากี่ครั้งในห้าฮานอยนี้นะครับผม ตัวรูดเราเช็คไปแล้วนะครับได้หกครั้ง ทีนี้มาดูเฉพาะกิจครับ ผลเฉพาะกิจผลที่ออก ห้าสามหนึ่งสี่ศูนย์ ก็เข้าไปที่ สี่สิบ นะครับล่างเฉพาะกิจหนึ่งคู่นะครับผมดีใจด้วยเข้าคู่เน้นด้วยนะครับ ใน สิบห้า คู่นี้นะครับเลขราชจะเน้นไว้ทั้งหมด หก คู่ก็เข้าไปทุกวันนะครับเข้าทุกวัน นะครับการลงทุนก็น้อยลงนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับแนะนำว่านะครับผม ถ้าเป็นฮานอยห้าฮานอยนี้ได้แล้วก็ให้หยุดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเลขครอบจักรวาลนะครับผม เป็นค่าอาหารค่าปลาทูไปนะครับผมค่าขนมลูกหลาน มาดูผลกาชาดครับผลที่ออก สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก ก็ได้แค่ตัวรูดนะครับแค่ตัวรูดคู่เจาะไม่เข้านะ มาดูครับผม ฮานอยนะครับผม ฮานอยพิเศษผลที่ออก แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า นะครับผม ก็เข้าไปที่นะครับผม สามเก้า บนนะครับพิเศษ เข้า หนึ่งเก้า นะครับผม ล่างนะครับฮานอยพิเศษนะครับก็ดีใจด้วยนะครับผมได้ทั้งบนล่างนะครับ พร้อมทั้งตัวรูดด้วยนะครับผม ครับก็หลายเด้งอยู่นะครับผม นะครับถ้าได้ตัวนี้ ก็จะเพิ่มขึ้นสามเด้งนะครับก็จะเป็นค่าข้าวค่าอาหารได้อย่างสบายแล้วก็หยุดนะครับผม มาดูฮานอยปกติผลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ นะครับ เมื่อวาน ศูนย์ หก ศูนย์ ทำงานถึงสามรอบนะครับผมใครรูดศูนย์ไว้ก็นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ ฮานอยปกติไม่เข้านะครับเข้าแต่ตัวรูดนะครับเข้ารูดศูนย์ ฮานอย วี ไอ พี ครับผมผลที่ออก แปด หก ศูนย์ สอง หก นะครับ นะครับก็เข้าที่ศูนย์นะครับสังเกต หกสิบ มา หนึ่ง สอง สาม นะครับผม นะครับ แล้วก็ออก สอง หก นะครับ สรุปครับผมเข้าตัวรูดหกครั้งเข้าคู่เจาะสามคู่นะครับ นะครับก็ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับขอให้โดนขอให้มาทุกวันนะครับผม มาดูครับผมวันที่นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสองนะครับ เลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ วางไว้ให้เป็นแนวทางนะครับผม เลขนาคราช ฮานอยนะครับผม วันนี้ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดวัน ยี่สิบสองธันวา หกเจ็ดนะครับผม เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผมตัวรูด นะครับผม ตัวรูดก็คือ หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปด มาดูชุดวินนะครับ <coughs> ชุดวินหกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า หกแปด เก้าสาม หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งสี่ เก้าสอง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดแปด นะครับผม สิบห้าคู่และตัวรูดนี้นะครับผมนำไปใช้งานได้กับทุกหุ้นรอบโลก นะครับวิธีใช้งานก็ไปทำสถิติกันเองนะครับผมเพราะเลขราชไม่ได้ทำให้ดูนะครับหุ้นรอบโลก นะครับ นะครับ แต่ประสบการณ์ในการวิเคราะห์นะครับทำสถิติดูนั้นนะครับผม เข้าดีมากนะครับผม อย่างหนึ่งเดือนที่ทำให้ดูสามสิบหกคู่นั้นก็มาจากตัวเหล่านี้แหละครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนนำจะไปใช้งานนั้นนะครับผม พิจารณาดูด้วยนะครับผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวเลขราชเน้นให้นะครับผม เลขราชจะเน้นให้หกคู่นะครับผม เน้นไปที่หกแปดนะครับ เน้นที่หกศูนย์ เน้นไปที่หนึ่งสี่ เน้นไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดแปดครับผม เอาละครับผม ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม ขอให้สิบห้าตัวนี้นะครับผม นะครับ ให้เข้าตัวที่เลขราชเน้นให้นะครับหกตัว อย่างน้อยหนึ่งคู่ถึงสองคู่นะครับ นะครับจะได้ลดการลงทุนนะครับ นะครับ เข้าในนี้แล้วก็เข้าในทุกหุ้นด้วยนะครับผม เอาละครับท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ